ถ้าพูดถึงรถที่ขนขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดพร้อมทำเครื่องต้มยำก็ต้องเป็นคันนี้เลยครับ
เตี้ย
โอ้โห
เตี้ยรถใหม่อ่ะเอ้ย
ไปไปไปสแกนหน้าไปไป
แล้วแกน่ะ
ยังไม่มีที่จอด ไปสแกนหน้า โอเคครับทุกคนเรามาดูกับเจ้า ZONTES สามหกแปด จี กันนะครับ พูดตรงๆนะครับคันนี้ไม่ใช่รถของผมครับเป็นรถของพี่ชายที่ ดูหล่อเหลาพอสมควรเนาะก็ขี่นี้ก็ดูมีออร่าขึ้น อันนี้ก็เป็นเจ้า ZONTES สามหกแปด จี สีสีอะไรนะพี่ สีน้ำตาลนะเขาว่าเป็นสีน้ำตาลนะรูปร่างรูปทรงรถเนี่ยดูเท่มากเลย ก็คือเป็นรถที่มาในรูปทรง เอส ยู วี Bike ซึ่ง ออปชันให้มาเยอะจริงๆครับอันนี้ต้องยอมรับว่าออปชันให้มาเยอะจริง การขับขี่จะเป็นยังไงเนี่ยผมไม่รู้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ลองขี่เพราะว่าเป็นรถของ พี่ชายผมผมไม่กล้าขี่หรอก ว่าเป็นรถเขารถใหม่ออกกี่โลนะ สี่สิบเพิ่งขี่ได้ประมาณสี่สิบโลนะครับช่วง run-in ชาม top speed อะไรพวกเนี้ย ก็น่าจะยังไม่เข้าที่เอ่อ top speed ได้เท่าไหร่พี่ ร้อยสี่สิบประมาณร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบห้าเนาะเนื่องจากชามกับสายพานน่าจะยังไม่เข้าที่กัน แต่แรงต้นน่าจะเยอะ แรงต้นน่าจะเยอะเยอะไหม แรงต้น <laughs> คือแรงต้นน่าจะเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นรถสาย enduro เนาะก็จะเน้นช่วงแรงต้นรูปร่างภายนอกครับรูปร่างภายนอกเอ่อ พูดตรงๆเนาะออปชั่นอะมาเต็มจริงๆครับ เจอมีกล้องหน้ากล้องหลังอะไรเงี้ยให้มาจัดเต็มจริงๆ แล้วก็ที่ผมชอบนะก็คือมีการ์ดแฮนด์มาให้ มีการ์ดแฮนด์มาให้เลยคือราคาเท่าไหร่นะแสนแปด แสนแปดพันนะแสนแปดหมื่น อืมแสนแปดหมื่นนิดๆนี่แหละเรทนี้แหละก็ ให้สเปคที่ดีพอสมควรดีกว่า เจ้าตลาดเจ้าหนึ่งเนาะก็ผมไม่อยากไปพูดเปรียบเทียบเนาะเดี๋ยวมีดราม่ากัน ก็ ZONTES สามหกแปด จี คันนี้ เพิ่งออกมาเมื่อวานเป็นคันแรกของสุรินทร์ ใช่ไหม คันแรกของสุรินทร์นะครับน่าจะเป็นคันแรกของสุรินทร์เพราะว่า ตัว คือก็หลายคนก็อาจจะติดจองอยู่เนาะคนสุรินทร์จองก็อาจจะติดจองแต่โชคดีครับเออพี่ชายเขาไปได้รถมาเนาะ ได้รถมาเร็วเนื่องจากว่าจากบุรีรัมย์นะรถคันนี้ได้มาจากบุรีรัมย์นะเพราะว่ามันหลุดจองเนาะ แล้วเซลล์ก็โทรจี้ใช่ไหม คือจากที่เล็งไว้มอง สามสี่ เดือนโดนเซลล์โทรจี้เปลี่ยนมาเป็น สามสี่ วันแล้วก็ได้รถเลยผมก็งงเหมือนกัน ดาวเท่าไหร่นะพี่ ดาวสามหมื่นหกนะครับคันนี้สามหมื่นหกดาวประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าของรถบอกว่าดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สามหมื่นหกพัน ได้ส่วนลดจริงๆ สี่หมื่น แต่ได้ส่วนลดประมาณ สี่พัน ก็เหลือ สามหมื่นหกพัน ผ่อนเดือนเท่าไหร่นะพี่ สามพันเจ็ดร้อย บวกประกันสามร้อยเป็น สี่พัน คุ้มนะกี่เดือนพี่กี่งวด อ๋อก็รถคันนี้นะครับผ่อนประมาณสี่สิบแปดงวดเนาะก็ตกเดือนละ สี่พัน ก็คูณเอาแล้วกันนะครับว่าได้เท่าไหร่ก็คุ้ม เป็นรถที่คุ้มออปชั่นเยอะครับจัดให้จัดเต็มจัดมาดีเดี๋ยวเรามาลอง feeling กันนั่งดีกว่าขอขอได้ไหม โอเค โอเคทุกคน รู้สึก การขับขี่การนั่งนะรู้สึกว่า อืมมันเขย่งพอสมควรเนาะ มันเขย่งนะกว้างๆนะพี่มันเขย่งมันสูงพอสมควรเนาะก็ เท่า เอ ดี วี สามห้าศูนย์ เลยแต่พอได้ยกรถอะไรเงี้ยรู้สึกว่าหนักกว่า เอ ดี วี สามห้าศูนย์ พอตัวนะ อันนี้กุญแจ กดสีแดงโอเค ออกกดครั้งเดียว เกิดอะไรพี่ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อเนี่ยครับเออมาดูจอหน่อยจอ จอเรียกว่าจออะไรจอสีเนาะซึ่งจอเนี่ยโอ้โห สว่างดีมากนึกว่าเปิดโทรศัพท์อะติด <laughs> นึกว่าเปิดโทรศัพท์ติดรถนะก็ ดีอะในสตาร์ทดู นี่อ๋อ
กดสตาร์ทกำเบรก
โอ้โหเสียงฟังเสียงครับทุกคน ฟังเสียงท่อนะ โอ้โหเสียงโคตรนุ่มเลยทุกคน โอ้โหนุ่มมากนุ่มมาก ดีมากเลยอะ มาพี่ โอ้โหนุ่มมากเลยโอ้โห แรงต้นนี่ไปดีครับ โอ้โห เฮ้ยไม่ต้องขับหรอ ก็ ดีอ่ะดีอยากได้อ่ะคนขี่ดีวีอยากได้เลย เป็นรถคาร์ดสามร้อยหกสิบเจ็ดซีซีหรือเปล่าน่าจะใช่สามร้อยหกสิบเจ็ดซีซีเท่มากทุกคน ก็ โอ้โห ผมโคตรอยากได้คันนี้เลยคือรูปร่างรูปทรงมันเท่เนาะแล้วก็ คือมันเท่จริงๆอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วมันเท่มากๆอันนี้ก็เป็นรีวิวแบบบ้านๆเนาะก็รีวิวให้ดู เปิดเบาะเหรอ เออเรามาลองดูใต้เบาะกันดีกว่า นี่ขาตั้งมันเอาลงยากจริงๆอ่ะพี่
ใช่
มันเกี่ยวยากขาตั้งเกี่ยวยากมาก
ต้องซื้อเสริม
ต้องซื้ออ่าอะไรนะเขาเรียกว่า
ตัวเกี่ยว
ตัวเกี่ยวเสริมเนาะ อันนี้คือต้องปิดใช่ไหมหรือว่าปิดหน้าจอ ได้ได้ได้อีกไม่เป็นไรมันดับเฉยๆเออ
ปิดหน้าจอ ค้างก็ได้
กดนี่เหรอ
ใช่สีแดงค้าง
โอเคครับทุกคนเราเนี่ยมาดู คือปุ่มสตาร์ทอะไรกดตรงเนี้ยง่ายมากเลยทุกคน เออเป็นรถที่ดูดีดูดีพอสมควรเรามาดูใต้เบาะกัน ใต้เบาะโปรดเปิดตรงไหน ขวา นี่ซิปโอเคใต้เบาะโอ้โหใต้เบาะกว้างจริงๆทุกคนใส่ควายไปได้ตัวหนึ่งอ่ะ ถ้าขี่รถชนวัวชนควายเนี่ยใส่กลับบ้านเลยทุกคนไม่ต้องเอาไปคืนเจ้าของเนาะ เบาะกว้างมากเลยทุกคน แล้วก็ข้อดีของมันนะก็มีอันเนี้ยเนี่ย ที่เปิดเบาะเป็นโช้คเนาะโช้คอย่างเงี้ยเออดีว่ะชอบชอบมากแจ๋วเลย เออ รู้สึกว่าใส่เบียร์ใส่น้ำแข็งบ้าป่ะพี่ใส่เบียร์ใส่น้ำแข็งเนี่ยได้เลยพอดีเลย โอเคเป็นรถที่ ดูดีอยากได้เดี๋ยว สองสามปีใส่กระเป๋าอะไร สองสามปีเนี่ยคือผมซื้อเนี่ยคันเนี้ย สามร้อยหกสิบเจ็ดซีซีใช่ไหม สามร้อยหกสิบเจ็ดจุดอะไรซีซีสักอย่างแหละแต่เขาปัดเป็นสามร้อยหกสิบแปดเนาะเป็น สามหกแปด จี ก็เป็นรถ Enduro ที่ ดูดีพอสมควร อยากได้เนาะตัวรถเนี่ยมาดูนะ ชอบอย่างหนึ่งนะ เอ บี เอส ล้อหน้าล้อหลังเลยใช่ไหม เอ บี เอส แค่ล้อหน้าเหรอไม่ใช่ เอ บี เอส นะครับให้มาล้อหน้าล้อหลังเลยเนาะดูครับ แล้วก็มาเป็นล้อซี่ลวดนะพร้อมตะกุยทุกพื้นดินแต่ผมไม่มีตังค์นะก็เลยไม่มีตังค์ซื้อนั่นแหละ <laughs> ทุนไม่มีตังค์ซื้อ มี traction control ด้วย traction control เนี่ยก็คือจำเป็นมากเนาะเอ่อการลบลื่นการลดลื่นสไลด์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ดีนะ traction control ที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะก็คือให้สปอตไลท์มาในราคาแสนแปดออปชั่นมาเต็มอย่างเงี้ยราคาเนี่ยให้ ให้มาครบหมดทุกอย่างเลยทั้ง crash bar ทั้งสปอตไลท์เหมาะกับสำหรับการเดินทางไกลพร้อมเดินทางไกลเลย เนี่ยคันนี้พร้อมเดินทางไกลได้ทันทีเลย ถ้าไม่ติดรอแค่ป้ายทะเบียนอะไรเนาะ ก็ดูดีพอสมควร นี่คันนี้ มาดูช่วงหลังนะพี่ช่วงหลัง <coughs> ดูช่วงหลังโอ้โหโช้คโช้คดีโช้คนุ่มดีไหมพี่ นุ่มเหรอ โช้คนี่นุ่มมากๆเขาว่าฮะนะคนขี่เขาว่านุ่มนะ แต่ผมมองว่าน่าจะนุ่มพอควรแหละเพราะว่าเป็นโช้คแก๊สผสมน้ำมันใช่ไหม อืมแล้วก็เบาะนุ่ม คือเหมือนโซฟาวิ่งได้อะทุกคน เนี่ย โอ้โห นุ่มมากเหมือนโซฟาวิ่งได้เลย รู้สึกดีอะ ได้นั่งแล้วรู้สึกดีเหมือนได้นั่งโซฟาวิ่งได้อะ ชอบอะ แจ๋วอะมาดูท่อหน่อย เขาว่าท่อน้ำหนักเท่าไหร่นะ ไม่ไม่ เขาว่าท่อน้ำหนักประมาณเก้ากิโลนะครับแต่ คือว่า อะไรจะไปทำท่อด้วยป่ะไม่ทำเนาะ ยังไม่ทำยังไม่มีเงินเนาะ ก็คือเจ้าของรถยังไม่มีเงินนะก็น่าจะยังไม่ได้ทำท่อทำอะไรก็ท่อใหญ่ดูดีพอสมควรเนาะ คือมันดูดีอ่ะทุกคนหล่อ หล่อเอ๊ะมีขนแมวนี่รอยขนแมวอ๋อ อ๋อรอยปกติโอเค <laughs> นี่ก็คือ ZONTES สามหกแปด จี นะรถที่แบบคนอยากได้เนาะ ผมก็อยากได้ขี่ เอ ดี วี แล้วก็อยากอยากได้ ZONTES มัน หล่อจริงๆอ่ะ คือรถเท่ครับถังน้ำมันก็จุเยอะนะเขาว่าเติมเติมเต็มถังประมาณห้าร้อยแปดสิบบาทนะ อ๋อต้องต้องต้องเปิดเครื่องก่อนใช่ไหมถึงจะเปิดถังน้ำมันได้หรือว่าไง
หรือรอสัก
เหรอ
ดึงเลยดึง
เนี่ยดึงสลักขึ้นเนาะ ก็ต้องเปิดเครื่อง
เอาไม่ขึ้นนะ
ไม่ขึ้น
อ๋อ
อ๋อไม่เปิดแล้วไม่เป็นไร โอเค แต่ข้อเสียมันก็มีอยู่นะข้อเสีย เหรอ ข้อเสียของรถคันนี้ก็คือเนาะเวลาเราปิดเครื่องเนาะ ปั๊บปิดปิดแล้วใช่ไหมเวลาเราจะเลี้ยวรถอะไรอะไรเงี้ยพอเราหักนี่ปั๊บ คือมันล็อกคอให้อัตโนมัติ อันนี้อันตรายมากนะเวลาเราจูงรถแล้วไม่ได้เปิดสวิตช์ไว้เนาะ เวลาคนไม่รู้เรื่องเนาะไม่ใช่เจ้าของรถจริงๆอ่ะ จะจูงรถออกจากที่แคบๆอะไรเงี้ยแล้วเผลอหักคอเงี้ยมันล็อกอัตโนมัติเนาะก็เสี่ยงต่อการลื่นล้มไถลสไลด์หน้าสไลด์หนอนก็อันตรายมากครับทุกคน อืมคือมันต้องเปิดแต่ถ้าเป็นเจ้าของรถเขาก็น่าจะรู้แล้วมันว่ามันต้องเปิด เปิดไว้เนาะ เพื่อไม่ให้มันล็อกเนาะ มาดูชิวทุกคนชิวเป็นชิวแบบปรับมือนะ ผมก็ชอบนะชิวปรับมือถ้าเป็นชิวไฟฟ้ามันน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรชิวไฟฟ้าเวลาซ่อมมันแพงเนาะ ชิวปรับมือนี่แหละดีสุดซ่อมถูกอะไรถูก แล้วก็ดันขึ้นอย่างนี้ได้เลยเนาะ นี่ โอ้โหกันลมกันอะไรได้เลย คือผมไม่ปิวเพราะว่าใส่หมวกกันน็อกนะคุมไว้ผมเลยไม่ปิว <laughs> ขอโทษทุกคน อันนี้ก็เป็นรีวิวแบบบ้านๆเนาะ ZONTES สามหกแปด จี พาทุกคนมาดูเฉยๆว่า จากคนขี่ เอ ดี วี เนาะมาดู ZONTES ว่ามันรู้สึกยังไงผมรู้สึกว่าชอบมาก ชอบด้วยออปชันที่มาเต็มมีกล้องหน้ากล้องหลังให้ โอเคเลยดีมากเลยโดยเฉพาะชอบมากมีการ์ดแฮนด์มาให้เลย ตรงเนี้ยชอบ ส่วนตัวกระจกผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ กระจกติดรถมาเดิมๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะมันทำให้รถทรงดู ไม่ค่อยเท่นิดนึงก็ ถ้าผมซื้อรถคันนี้ผมจะไปเปลี่ยนกระจกเลยอันแรก ทรงมันไม่ค่อยเท่อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะผมไม่ไม่ค่อยชอบกระจกทรงนี้ล้อ ล้อหลัง ล้อ เฮ้ยอันนี้อันนี้เจ้าของรถบอกว่าทีเด็ดคือล้อซี่ลวดล้อซี่ลวดที่พร้อมตะกุยทุกพื้นดินนะเนี่ย คือให้ล้อซี่ลวดมาเนาะด้วยความที่ว่ารถมันเป็นรถสไตล์เอนดูโรก็เลยให้ล้อซี่ลวดมาพร้อมขึ้นเขาลงห้วย ลงน้ำทะเลคือขึ้นภูเขาได้สบายอ่ะเชื่อผม คือมันดีอ่ะมีล้อซี่ลวดมาให้นี่ชอบตรงนี้แหละคือ เอ ดี วี สามห้าศูนย์เนาะอุ้ยพูด โยนไปไม่เทียบไม่เทียบทุกคนไม่เทียบไม่เทียบ ไม่เทียบคือเป็นรถที่ดีอ่ะชอบผมชอบมาก ชอบอ่ะ รู้สึกเลยมีประกับประกับ crash bar มาให้ด้วยเนี่ย เนี่ย โอ้โหชอบตัวนี้ก็ crash bar ก็ติดมาให้โอ้ชอบชอบมาก เป็นรถขนขิง ขนขิงจริงไหมก็จริงครับทุกคน การขับขี่ผมคิดว่าการขับขี่ในเมืองในอะไรอ่ะมันอาจจะไม่แตกต่างจากรถคนอื่นมากแต่ถ้าขี่ออกนอกเมืองหรือเดินทางไกลอะไรเงี้ย เห็นผลชัวร์แตกต่างชัวร์นะคันนี้ ZONTES สามหกแปด จี ชอบครับทุกคน มันสัมผัสได้ไหมพี่จอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ปุ่มมืออย่างเดียว
อ๋อปุ่มมืออย่างเดียวเนาะตัวจอ ก็โอเคนะอยากได้อ่ะ อยากได้อ่ะโคตรอยากได้เลย
แต่ท็อปลองมาแล้วซ้อนสองร้อยสี่
อ๋อซอนสองร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบห้า ผมว่าชามกับอันนั้นมันยังไม่เข้าที่มากกว่า
มันยังใหม่
ชามกับสายพานยังไม่เข้าที่
ออกมาปุ๊บก็ลองเลย
ผมว่าตัวนี้ชามกับสายพานมันอาจจะยังไม่เข้าที่เนาะก็ต้องรอดูต่อไปเดี๋ยว เดี๋ยวต้องถามพี่แกก่อนให้พี่แกลองให้สุดก่อนเนาะเพราะว่ารถมันเพิ่งออกมาใหม่ได้สี่สิบโลแล้วก็เป็นคันแรกของสุรินทร์ด้วยซึ่งคนสุรินทร์คนอื่นจองครับยังติดจองอยู่แต่คนเนี้ยโชคดีครับไปเผลอได้มาครับตอนแรกมองแผนไว้สัก สามสี่ เดือนแต่ สามสี่ วันเขาก็ได้แล้วเขาโชคดีโชคดีหรือไม่รู้สับเพ่าก็ไม่รู้นะ อยากได้เร็วอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าอะไร แต่เป็นรถที่เท่จริงๆครับเออพี่ถามหน่อยจาก แซด เก้าร้อย มาตัวเนี้ยดีขึ้นไหม คนซ้อนบ่นไหม
ก็สบาย
สบายคนซ้อนไม่บ่นจาก
นั่งสบายกว่าเดิม
แซด เก้าร้อย นี่นะนุ่มเบาะนุ่มโซฟาวิ่งได้จาก
อารมณ์คล้ายๆกับ
Olio
แซด เก้า
แซด เก้า อารมณ์คล้ายกับ แซด เก้า top speed
ความแรงความความ speed ของคนซ้อน
ความ speed ของคนซ้อน
ใช่จะตกเหมือนกัน
จะตกเหมือนกันแต่แต่สบายกว่า
สบายกว่านุ่มกว่า
สบายกว่าไม่ต้องเป็นเกาะเบาะอะไรอย่างนี้แต่เนี้ยสบายกว่าสบายกว่าอยู่แล้ว ที่ใส่แกงมีไหมเฮ้ยมีที่ห้อยแกงด้วยเหรอไหนอ่ะ
กดกดเอาตรงนั้น
อ๋อนี่ทุกคนมีที่ห้อยแกงมาด้วย
กดข้างล่าง
นี่ทุกคน ที่ห้อยแกง ไอ้ เอ็น อี วี กูไม่มีต้องไปซื้อมาติดใส่
ที่ชัดแบบที่ชัด
มีที่ชาร์จแบตที่ชาร์จแบตเขาว่าหลายรูใช่ไหมต้องต้องต้องกดตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย โอ้โห มี ยู เอส บี กับ Type C โอ้โหให้มาจัดเต็มจริงๆคันนี้ ข้างบนด้วยเหรอ
นี่
ไหนวะ
ตรงจอตรง
ตรงจอด้วยอ๋อมีตรงจอด้วยหลังจอด้วย นี่ เนี่ยนะเฮ้ยมีตรงจอด้วยนะทุกคนนี่ ช่อง ยู เอส บี ตรงนี้
ดึงเลยดึงดึงแกะวะ
ไปแกะทำไมนี่ไม่ไม่เห็นก็พอรู้ว่ามีหลายพอร์ตก็พอ รถเท่จริงครับ
นี่นี่
หมอนจริง แต่บอกคิงไปแล้ว
ที่ชัด
โอ้แต่เบาะมีที่ชาร์จแบตด้วยเปล่าเฮ้ยเปิดเบาะไงซีทนี่ นี่ใต้เบาะมีที่ชาร์จแบตด้วยโอ้โหมีโทรศัพท์หลายเครื่องเนาะชาร์จนี่ใต้เบาะมี ยู เอส บี ยู เอส บี แล้วก็มียู
เฮ้ย
เอส บี Type C
เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ
เชี่ย
เฟี้ยวอ่ะ
โอ้โห
เออ ถ้ามี
คือถ้าใครทำงานสายไอ้ creator เนาะพวกถือกล้องหรืออะไรเนี่ยชาร์จเนี่ยใต้เบาะได้เลยเจ๋งถือว่าดีชอบชอบแจ๋วแจ๋ว สมสมราคาจริงๆอ่ะ สมราคาแล้วก็ option มาเต็มไอ้เหี้ยอยากได้อะพี่ซื้อต่อไหม เท่าไหร่ขายเท่าไหร่ ผ่อนต่อนะ
เท่านี้นะ
เท่านี้ไม่ใหญ่เนาะ
อ่าไม่ใหญ่
อืม <laughs> สำหรับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยตอนนี้ยอด sub ก็ หนึ่งพัน แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามและเป็นกำลังใจอะไรเล็กๆน้อยๆให้ผม กดติดตามกดไลค์คลิปก็พอแล้วครับผมไม่ขออะไรมาก ขอมีแค่คนดูก็พอแล้วบ๊ายบาย
มีเอฟเฟกต์ smoke
มี smoke เอส ซองเต็กสามหกแปด จี <laughs> อันนี้นี่ intro นี่ intro โอเคไหมโอเคไหม ไหนดูหน่อยดิ